คุณผู้ฟังเคยเสียใจกับความผิดพลาดของตัวเองไหมคะ แล้วคุณผู้ฟังทำยังไงกับความรู้สึกเหล่านั้น จมอยู่กับมัน หรือใช้มันให้เป็นพลังเพื่อจะก้าวต่อไปดี วันนี้ดิฉันมีข้อคิดดีๆจากพระธรรมโครินธ์นะ และมีตัวอย่างบุคคลสองคนในพระคัมภีร์มาฝากคุณผู้ฟังด้วยค่ะ ในสองโครินธ์บทที่เจ็ดข้อสิบกล่าวไว้ว่า เพราะว่าความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าย่อมกระทำให้กลับใจใหม่ ซึ่งนำไปถึงความรอดและไม่เป็นที่น่าเสียใจ แต่ความเสียใจอย่างโลกนั้นย่อมนำไปถึงความตาย เหตุการณ์ที่จะเล่านะคะในเวลานี้คือวันที่เขาจับกุมพระเยซูคริสต์ที่สวนเกทเสมเนค่ะ มีชายสองคนอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย คือในคืนที่เขาอายัดพระเยซูคริสต์นะมีชายทั้งสองคนนี้เป็นสาวกของพระเยซู สาวกที่ดิฉันพูดถึงทั้งสองนี้คือท่านเปโตรแล้วก็ยูดาสค่ะ หรือที่เรียกว่ายูดาสอิสคาริโอตนั่นเอง เปโตรและยูดาสทั้งสองท่านนี้เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เหมือนกัน ได้ติดตามพระเยซูอย่างใกล้ชิด มีประสบการณ์ร่วมกับพระองค์เหมือนเหมือนกัน ได้เห็นการอัศจรรย์ ได้เห็นพระเยซูคริสต์อยู่กับฝูงชนนะคะ พระองค์อยู่กับคนเจ็บคนป่วย และสาวกเหล่านี้ก็ได้เห็นพระเยซูทรงปรนนิบัติมวลชนอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย รวมทั้งแน่นอนค่ะเขาทั้งสองสัมผัสได้เห็นถึงบุคลิกภาพอันงดงามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอีกด้วย เดี๋ยวดิฉันขอพูดถึงเปโตรก่อนนะคะ เปโตรเป็นใครคะ เปโตรซึ่งเมื่อก่อนเขากับน้องชายที่ชื่ออันดรูค่ะ เคยเป็นสาวกของท่านยอห์นผู้ให้บัพติศมามาก่อน เปโตรเป็นคนมาจากหมู่บ้านเบธไซดา ซึ่งอยู่ฝั่งทะเลกาลิลีนะ ซีโมนคือชื่อเดิมของเขาซึ่งแปลว่าทรายที่ไหลไปตามน้ำ แต่ภายหลังพระเยซูทรงเปลี่ยนชื่อให้แก่เขาใหม่ว่าเปโตรหรือเคฟาสซึ่งแปลว่าศิลานั่นเอง ครอบครัวของเปโตรเป็นชาวประมงค่ะนะเมื่อเอ่อได้พบกับพระเยซูคริสต์นะ เมื่อเปโตรได้พบกับพระเยซูแล้ว เขาก็ละทิ้งอาชีพชาวประมงของเขาทันทีแล้วติดตามพระองค์อย่างจริงจังนะลักษณะนิสัยของเปโตรนะคะเป็นคนเชื่อมั่นในตนเอง และเป็นคนที่ค่อนข้างจะรีบร้อนจนบางครั้งก็พระเยซูคริสต์ก็ทรงตำหนิเอานะแล้วพระเยซูนะคะเมื่อพระองค์ได้ตรัสกับสาวกหลายๆครั้งว่าพระองค์จะถูกจับกุม และเหล่าสาวกจะละทิ้งพระองค์ไป และพวกเขาจะกระจัดกระจายไป ด้วยความมั่นใจนะคะ เปโตรก็ตอบพระเยซูคริสต์ว่า แม้คนทั้งปวงจะทิ้งพระองค์ ข้าพระองค์จะทิ้งก็หาไม่ได้เลยนะนี่คือความมั่นใจของเขา และยังยืนยันอีกนะคะ เมื่อพระเยซูบอกว่า ในวันนั้นเปโตรจะปฏิเสธพระองค์ แต่เปโตรก็ยืนยันว่า ถึงแม้ว่าข้าพระองค์จะต้องตายกับพระองค์ ข้าพระองค์ก็จะไม่ปฏิเสธพระองค์เลยนะคะ นี่คือคำพูดของชายที่ชื่อศิลานะคะ เปโตรพูดอย่างมั่นใจในตนเองโดยไม่รู้ว่าพระเยซูกำลังจะเผชิญกับอะไร และพวกตนจะเผชิญมันได้หรือไม่ พอไม่เพียงเปโตรคนเดียวนะคะที่บอกว่าจะไม่ปฏิเสธพระเยซู เหล่าสาวกคนอื่นๆก็เห็นด้วยนะคะ คำพูดของเขาที่ตอบออกมาเกือบจะทันทีนั้นทำให้เห็นว่าเปโตรได้ประเมินค่าความอ่อนแอของตนเองต่ำเกินไป เขาคงคิดด้วยนะคะว่าสิ่งที่พระเยซูตรัสนั้นคงไม่ร้ายแรงอะไรนะ เปโตรเป็นคนใจร้อนนะคะ พูดเร็ว คิดเร็ว ตัดสินเร็วนะคะทำให้คิดถึงพระธรรมยากอบค่ะคุณผู้ฟังในบทที่หนึ่งข้อสิบเก้าบอกว่า จงให้ทุกคนไวในการฟังช้าในการพูด คงไม่ใช่ท่านเปโตรนะคะ <laughs> ท่านเป็นคนที่ไวในการพูดนะคะเปโตร และในพระธรรมสุภาษิตก็ได้ชี้ให้เห็นผลของการรีบตอบหรือผลีผลามในการตอบว่า คนที่รีบตอบทั้งๆที่ยังฟังไม่จบเป็นคนโง่และต้องอับอายขายหน้า ในอมตะธรรมย่อลงมานิดหนึ่งนะคะแต่เข้าใจง่าย บอกว่าคนที่ตอบก่อนฟังก็โง่และขายหน้า ต้องขอโทษ คุณผู้ฟังนะคะขอโทษท่านเปโตรด้วยว่าไม่ได้หมายความว่าท่านเปโตรเป็นคนโง่นะคะในข้อนี้ แต่เห็นถึงลักษณะของท่านเป็นคนที่ไวในการพูดนะคะ หลังจากที่เปโตรได้พูดอย่างมั่นใจนะคะ ไม่นานเลยค่ะ ในเวลาต่อมาไม่นานเลยนะคะเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึงหรือน่ากลัวก็เกิดขึ้นที่สวนเกเสมาเน ในดึกของคืนวันนั้นทหารโรมก็ได้เข้าบุกจับพระเยซูคริสต์โดยการนำขบวนจากยูดาสนะที่เข้ามาจับพระองค์ เปโตรก็อยู่ที่นั่นนะยูดาสก็อยู่ที่นั่นอยู่ในเหตุการณ์ที่ คาดไม่ถึงนะคะพวกเขา โดยเฉพาะเปโตร เขาไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยนะเขาพยายามต่อสู้แต่เปโตรก็ไม่สามารถต่อสู้ได้นะแล้วไม่สามารถช่วยเหลือพระเยซูคริสต์ได้ และในที่สุดนะคะพระเยซูก็ถูกจับไปไต่สวน พระองค์ถูกทำร้ายถูกปฏิบัติไม่ต่างอะไรกับโจรต่อหน้าต่อตาเปโตรด้วยนะคะ ส่วนสาวกแล้วก็เปโตรด้วยนะคะก็กระจัดกระจายกันออกไปหนีเตลิดออกไปต่างคนต่างไปนะเปโตรเองก็ไปไม่ไกลนะก็ได้ปะปนอยู่กับฝูงชนในค่ำคืนนั้น นะ จนมีอยู่คนหนึ่งจำเปโตรได้เขาก็ทักออกมาว่าเนี่ย ชายคนนี้เคยอยู่กับ ชายที่ชื่อเยซูด้วย เสียงนี้อาจจะทำให้เปโตรสะดุ้งนะตกใจ เขา ยอมรับว่าเขาเคยอยู่กับพระเยซูไม่เพียงอยู่กับพระเยซูนะคะเขาเป็นสาวกของพระองค์ด้วยและไม่เพียงที่เขาจะเป็นสาวกเท่านั้นแต่เขาเป็นสาวกวงในด้วยนะคะ นี่คือความจริงแต่เวลานี้เขาคงไม่อยากให้ความจริงนี้ถูกเปิดเผยแน่ๆเพราะชีวิตเขาคงไม่ปลอดภัย เปโตรคงมีทั้งความกลัวมีทั้งความสับสนนะคะมีทั้ง ความวิตกกังวลสารพัด เขาจึงกล่าวปฏิเสธคนที่จำเขาได้ว่าที่เจ้าว่านั้นข้าไม่รู้เรื่อง นะคะเขาตอบ ปฏิเสธออกไป และในข้อต่อมาก็บอกด้วยว่าเขาทั้งปฏิเสธทั้งสาบานด้วยว่าข้าไม่รู้จักคนนั้นหมายถึงว่าข้าไม่รู้จักชายที่ชื่อเยซู ในต่อมาอีกนะคะครั้งที่สามเปโตรก็สาบทสาบานใหญ่เลยว่าเขาไม่รู้จักชายที่ชื่อเยซูนั้น เขาคงจำไม่ได้นะคะว่าพระเยซูเคยตรัส ว่าเปโตรจะปฏิเสธเรา นะคะ แล้วหลังจากที่เขาปฏิเสธไปเป็นครั้งที่สามต่อมานะคะ ในทันใดนั้นเสียงไก่ก็ขัน ไก่ขันเนี่ยนะคงไม่ดังมากแต่คงจะดังเข้าไปในใจของเปโตร ดังเข้าไปในความ คิดคำนึงถึงพระคำของพระเยซูคริสต์ที่บอกว่าเปโตร จะปฏิเสธพระองค์ในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อที่เจ็ดสิบห้าบอกว่าเปโตรจึงระลึกถึงคำที่พระเยซูคริสต์ตรัสไว้ว่า ก่อนไก่ขันเจ้าจะปฏิเสธเราสามครั้ง นะเมื่อคิดถึงคำพูดพระเยซูคริสต์แล้วเปโตรก็ ร้องไห้เป็นทุกข์ใจยิ่งนัก เปโตรทุกข์ใจมาก ความเสียใจจากการโกหกของเขาคงพอให้อภัยตนเองได้ แต่ความเสียใจจากการปฏิเสธพระอาจารย์ที่รักยิ่งนี่สิ ช่างทารุณจิตใจของชายที่ชื่อว่าศิลาจริงๆศิลาอย่างเขาถูกกระทบอย่างแรงจากเหตุการณ์นี้ มันทำให้ศิลาแตกสลายแหลกละเอียด ไปได้ในพริบตาเหมือนกัน น่าเห็นใจนะคะ สำหรับสถานการณ์ที่เปโตรได้เผชิญ เรามาดูอีกคนหนึ่งนะคะชายคนหนึ่ง ที่ชื่อยูดาส ยูดาสเป็นใครคะ ยูดาสเป็นคนที่มาจากอิสคาริโอต ซึ่งเป็นทางตอนใต้ของประเทศ ยูดาสอิสคาริโอตนะคะในภาษาฮิบรูแปลว่าชายที่มาจากอิสคาริโอตนะคะหน้าที่ของยูดาสในกลุ่มสาวกของพระเยซูคริสต์ก็คือเขาเป็นเหรัญญิกประจำกลุ่มค่ะคุณผู้ฟัง ในพระธรรมยอห์นได้กล่าวถึงลักษณะของยูดาสว่าเขาเป็นหัวขโมยนะคะ ในยอห์นบทที่สิบสองข้อหกกล่าวไว้ว่า เขาพูดอย่างนั้นไม่ใช่เพราะเขาเอาใจใส่คนจนแต่เพราะเขาเป็นหัวขโมยคือเขาได้ถือกล่องเก็บเงินและได้ยักยอกเงินที่ใส่ไว้ในนั้นไป ชีวิตของสาวกคนนี้หรือเรื่องราวของเขาไม่ได้มีบันทึกไว้มากนักนะคะเนื่องจาก เขาเสียชีวิตไปในเวลาที่ไล่เรียกกับพระเยซูคริสต์ แต่ชื่อของเขาก็เป็นที่จดจำไม่น้อยค่ะคุณผู้ฟังเป็นตัวเอกก็ว่าได้ในหมู่สาวก เพราะเขาเป็นที่เรียกว่านะคะคนจะเรียกเขาว่าคนที่ขายอาจารย์หรือทรยศต่ออาจารย์ของตนนั่นเอง นะคะ หลายคนก็บอกว่าเขาเป็นคนทรยศที่ไม่น่าให้อภัยเลย ยูดาสผู้ที่มีซาตานสิงอยู่ในใจนะคะ ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามข้อยี่สิบเจ็ด นะยืนยันคำพูดนี้เมื่อยูดาสรับประทานอาหารนั้นซาตานหรืออีกชื่อหนึ่งของมารนะคะชื่อหนึ่งของมารหมายความว่าผู้ขัดขวางหรือปฏิปักษ์ของพระเยซูคริสต์ ก็เข้าสิงในใจของเขาเนี่ยค่ะเป็นชายผู้ที่มีซาตานสิงอยู่ในใจ คำว่าซาตานสิงในใจนะแปลว่าเขายอมให้ตนเองตกเป็นเครื่องมือของซาตานหรือเขายอมให้อำนาจแห่งความมืดครอบงำจิตใจของเขาเขาปล่อยให้ความต้องการของเขาเองนั้นเป็นใหญ่หรือให้ตัวเองเป็นใหญ่นะคะ จิตใจของเขาไม่ได้อยู่ภายใต้พระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง เขาติดตามพระเยซูก็จริงนะคะแต่เขาไม่เหมือนพระเยซูและไม่เหมือนสาวกคนอื่นๆเลยนะคะ คุณผู้ฟังคงพอจะได้ยินคำพูดนี้นะคะที่บอกว่าฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้แหละ ผมก็เป็นของผมอย่างนี้แหละนะคะ คำพูดแบบนี้เป็นคำพูดที่จิตใจเหมือนยูดาสนะคะจิตใจแบบยูดาสคือจิตใจที่แน่วแน่ในทางของตนไม่ใช่แน่วแน่ในทางของพระเจ้า เป็นจิตใจที่ตายด้านคือไม่รู้สึกรู้สาถึงสิ่งดีๆที่พระอาจารย์ได้กระทำให้เห็นเป็นแบบอย่าง ในพระธรรมเอเสเคียนนะคะเอเสเคียนค่ะเรียกใจแบบนี้ว่าใจหินใจแข็งกระด้าง หรือใจที่มีรูปเคารพ ค่ะ ยูดาสย่อมให้ใจของเขาอ่ายูดาสยอมให้ใจของเขานะคะนั่งบนบัลลังก์ของเขาเสียเองไม่ใช่พระเยซู และจิตใจแบบนี้ล่ะค่ะคุณผู้ฟังที่ซาตานชอบนะด้วยเหตุนี้ซาตานจึงเข้าสิงในใจของเขาได้ เรียกได้ว่า ยูดาส เป็นศิษย์ที่ไม่เหมือนอาจารย์เลยตามที่พระเยซูทรงตรัสไว้ในพระธรรมมัทธิวนะคะ บทที่สิบข้อยี่สิบสี่บอกว่าศิษย์ไม่ใหญ่กว่าครูและทาสไม่ใหญ่กว่านายของตน หมายความว่า ศิษย์ควรจะเป็นเหมือนครูของเขานะคะแต่ยูดาสไม่ใช่ ไม่ได้เหมือนพระอาจารย์เลยนะคะ ที่สวนเกเสมาเนนะคะคุณผู้ฟังยูดาสก็อยู่กับพระเยซูด้วยแต่ไม่ใช่อยู่ในฐานะของในฐานะของศิษย์ของพระองค์นะคะแต่อยู่อยู่ในฐานะนายนกต่อที่นำทหารมาจับพระเยซูคริสต์ ที่สวนเกเสมาเนนะคะเปโตรพยายามจะช่วยเหลือพระเยซูด้วยการชักดาบออกมาต่อสู้ นะแต่ยูดาสกลับสงบนิ่งด้วยรอยจุบที่พระหัตถ์ของพระเยซูเพื่อระบุว่าคนที่เขาจุบนี่แหละคือพระเยซูหรือชายที่ชื่อเยซูไม่ผิดตัวแน่นอนนะ คนสมัยก่อนต้องใช้ คนที่รู้จักนะคะแนะนำตัวเพราะว่าจะไม่มีภาพไม่มีสื่ออะไรให้เห็นเลยว่าใครคือใครนะคะ เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปนะคะทุกอย่างเป็นไปตามที่นัดหมายกันไว้นะคะทหารได้ตัวพระเยซูส่วนยูดาสได้เงินนะ ยูดาสคงคิดไม่ถึงว่าทหารที่เข้าจับกุมอาจารย์ของตนนั้นจะดุดันร้ายกาจ เกินจินตนาการของเขา เขาเห็นองค์พระเยซูคริสต์ถูกกระทำอย่างร้ายแรงนะคะพวกทหารโรมันดูหมิ่นและเหยียดหยามพระองค์ไม่ปราณีต่อพระองค์ ชายที่สุภาพอ่อนโยนอย่างพระเยซูคริสต์ต้องปะทะกับทหารที่กักขระของชาวโรมันต่อหน้าต่อตาเขา เขาพวกเขากระทำต่อพระเยซูเหมือนพระเยซูเป็นฆาตกรก็ไม่ปาน ทั้งๆ ทที่ยูดาสก็รู้อยู่แก่ใจว่าอาจารย์ท่านนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ และในเวลาต่อมานะคะยูดาสก็กลับใจนะเขาเสียใจ เสียใจที่เขาทำอย่างนั้นกับพระเยซูแล้วเขาก็พยายามเปลี่ยนแผนการที่จะช่วยพระเยซูออกมาเขาไปพบพวกปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่นะคะ เพื่อไปคืนเงินที่เขาขายพระเยซูคริสต์ แต่ไม่สำเร็จค่ะ ในข้อในบทที่ยี่สิบเจ็ดนะคะในพระธรรมมัทธิวยี่สิบเจ็ดข้อที่สามบอกว่า เมื่อยูดาสผู้อายัดพระองค์เห็นว่าพระองค์ต้องปรับโทษก็กลับใจนำเงินสามสิบเหรียญนั้นมาคืนให้แก่พวกมหาปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ และกล่าวว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปได้อายัดคนบริสุทธิ์ให้มาถึงที่ตาย คนเหล่านั้นจึงว่านะคนเหล่านั้นตอบเขานะคะบอกว่าการนั้นไม่ใช่ธุระอะไรของเราเจ้าต้องรับธุระธุระเอาเองเถิด นะ คำตอบของพวกปุโรหิตนะคะเป็นคำตอบที่ไม่แยแสต่อความรู้สึกของยูดาสนะ พวกเขาสำเร็จตามเป้าหมายของเขาเรียบร้อยแล้วเขาพอใจแล้วนะ คนพวกนี้นะคะปุโรหิตเนี่ยนะคะคนที่ทำท่าทีเป็นพวกเคร่งครัดในบทธรรมบัญญัติ นะรู้กฎธรรมบัญญัติเป็นอย่างดี แต่กลับรวมหัวกันวางแผนฆ่าคนนะคือวางแผนฆ่าพระเยซูคริสต์ ยูดาสเนี่ยน่าเสียใจจริงๆนะคะหลงผิดไปคบกับคนพวกนี้ไปยุ่งกับคนพวกนี้จนตกเป็นเครื่องมือของเขาอย่างน่าเสียใจ น่าคิดจริงๆนะคะคุณผู้ฟังกับการที่มนุษย์ นะโดยเฉพาะคนกลุ่มที่เรียกว่านับถือเอ่อคนที่ยึดถือธรรมบัญญัติเนี่ย กับการที่ พวกเขามาถึงเพียงแค่การถือธรรมบัญญัติถือศาสนา นับถือธรรมบัญญัติแต่เปลือกนอกและเคร่งครัดแบบเอาเป็นเอาตายนะคะคุณผู้ฟังแต่จิตใจกลับเต็มไปด้วยความเกลียดชังอันรุนแรงนะอย่างพวกมหาปุโรหิตนะพวกปุโรหิตพวกธรรมจารย์เหล่านี้ พวกเขาเข้าถึงเพียงศาสนาที่ประดับ ที่ประดับกายภายนอกเท่านั้นแต่พวกเขาเข้าไม่ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เขาพอใจกับบทบัญญัติเท่านั้น พวกเขาจึงไม่สามารถ ลิ้มรสแห่งความรักของพระเจ้าซึ่งทรงประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์เพื่อเป็นค่าไถ่แก่พวกเขา ดิฉันมองเห็นภาพนะคะมองออกไปไกลกว่านั้นว่า ภาพของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยได้ยื่นพระหัตถ์ของพระองค์จากฟ้าสวรรค์ พร้อมกันนั้นในพระหัตถ์ของพระองค์ก็มีกล่องของขวัญอันสวยงามงดงามตระการตาส่งให้แก่พวกปุโรหิตหรือพวกธรรมจารย์หรือคนในโลกนี้นะคะ ส่งให้เขาต่อหน้าต่อตาเขา แต่พวกนี้ทำยังไงคะ พวกเขากลับตอบสนองด้วยการกระชากของขวัญออกจากพระหัตถ์ของพระเจ้า แล้วก็กระทืบกระทืบจนของขวัญนนั้นจมดิน นี่ช่างเป็นการท้าทายพระเจ้าหรือทดสอบความรักความอดทนของพระองค์จริงๆนะคะ ยูดาสผู้น่าสงสาร เขาตัดสิน นะตัดสินชีวิตของเขาด้วยการจบชีวิตของเขา เขาออกไปที่ทุ่งแล้วก็ไปผูกคอตาย เสียใจจากการกระทำของตนเอง นะ ส่วนเปโตรก็เสียใจเหมือนกัน แต่เปโตรไม่ได้ทำเหมือนยูดาสนะความเสียใจของชายสองคนเนี่ย เป็นทั้งจุดเปลี่ยนของชีวิตแล้วก็จุดจบของชีวิตในเวลาเดียวกัน จุดเปลี่ยนของเปโตรคือหลังจากที่วันอันแสนโหดร้ายของเปโตรผ่านไปนะคะ เปโตรได้กลับไปใช้ชีวิตของเขาเงียบๆที่หมู่บ้านของเขาไปทำประมงต่อนะคะแล้วหลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายอีกครั้งในวันอีสเตอร์ที่เราเพิ่งฉลองกันมาเนี่ยนะคะ พระองค์ได้พบกับเปโตรพระองค์ไปพบกับพวกเขาพระองค์ทรงใช้เวลากับเขาพระเยซูทรงพูดคุยกับพวกเขานะโดยเฉพาะเปโตรพระองค์ตรัสหลายคำพูดคุยหลายคำ พระองค์ทรงสั่งเปโตรด้วยนะคะทรงถามว่าเปโตรเจ้ารักเราหรือถามแล้วถามอีกนะคะ แล้วสุดท้ายเมื่อเปโตรก็ยากที่จะตอบ พระองค์ก็สั่งเปโตรว่า ถ้าเจ้ารักเราจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด นะนี่คือหัวใจของพระเยซูคริสต์ที่คิดถึงผู้เชื่อในพระองค์ทุกลมหายใจของพระองค์จริงๆในพระธรรมกิจการนะคะเปโตรเป็นคนหนึ่งในหลายๆคนของสาวกที่ได้รับ บัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระธรรมกิจการนะคะ หลังจากที่เปโตรได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป มากยิ่งขึ้น เขาเป็นนักประกาศข่าวประเสริฐตัวจริงนะคะตัวยงเลยนะคะแม้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะถูกจับกุมถูกโบยตีและถูกห้ามไม่ให้เอ่ยพระนามของพระเยซูด้วยประการทั้งปวง แต่เปโตรไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปชายที่เคยกลัวลนลานคนนั้นได้ตายไปพร้อมกับพระเยซูที่ไม้กางเขนแล้วนะคะเขากลายเป็นสาวกที่กล้าหาญและเป็นผู้ที่เขียนพระธรรมเปโตรด้วยค่ะคุณผู้ฟังนะพระธรรมเปโตรที่เราได้อ่านเนี่ยค่ะเป็นการเขียนของท่านนะคะและสุดท้ายนะคะท่านเปโตรก็ยอมตายเพื่อพระเยซูคริสต์เพื่อข่าวประเสริฐในหลายปีต่อมานะจุดเปลี่ยนของท่านเปโตรนะคะจากคนศิลาที่แตกสลายกลายเป็นศิลาที่เข้มแข็งเป็นสาวกเป็นผู้รับใช้พระเยซูคริสต์ที่เข้มแข็ง เรามาดูยูดาสนะคะคุณผู้ฟังจุดจบของยูดาส ความเสียใจของยูดาสที่เขาเป็นต้นเหตุทำให้อาจารย์ถูกจับและถูกตรึงตายนั้นนะคะความเสียใจเนี้ยนำเขาไปสู่ความตาย การฆ่าตัวตายคือการฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง เขาเสียใจนะคะแทนที่เขาจะกลับและมาเริ่มต้นใหม่นะคะแต่เขากลับตัดสินใจปลิดชีวิตของตนเองอย่างน่าเสียดาย อย่างในพระธรรมสองโครินธ์ที่ได้อ่านนะคะ ที่บอกว่าจงพิจารณาดูว่าความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยของพระเจ้าเนี่ยกระทำให้เกิดความกระตือรือร้นทำให้เกิดความขวนขวายที่จะแก้ตัวใหม่ เปโตรได้เกิดความขนขวายที่จะแก้ตัวใหม่นะคะ เปโตรกลับใจใหม่ มีความกระตือรือร้นขึ้นใหม่นะคะ เขาเสียใจในสิ่งที่เขาทำต่อพระอาจารย์ แล้วเขาแน่นอนเขาจะไม่กลับไปเรียนบทเรียนเดิมๆซ้ำอีกนะคะ คำว่าแก้ตัวใหม่หมายถึงว่ากระตือรือร้นที่จะสะสางตนเองใหม่ ความเสียใจ อย่างยูดาสเป็นความเสียใจที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ แต่ความเสียใจอย่างเปโตรนะคะคุณผู้ฟังก่อให้เกิดประโยชน์ ก่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองใหม่ แก้ไขใหม่นะคะนำมาถึงการสะสางชีวิตใหม่ หรืออยากจะพิสูจน์ตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือจุดจบแล้วก็จุดเปลี่ยนของเอ่อสาวกของพระเยซูคริสต์ทั้งสองคน เป็นชีวิตที่น่าศึกษานะคะ น่า น่า ที่จะดูในมุมมองของทั้งสองท่านนี้ คุณผู้ฟังล่ะคะ อย่าให้ความรู้สึกผิดหรือความเสียใจของเรานำไปสู่จุดจบของชีวิตนะคะ คุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นจุดจบในด้านการติดตามของพระเยซูคริสต์ จุดจบของความเชื่อ หรือจุดจบของการรับใช้นะคะ แต่ชีวิตของเราควรจะไปต่อค่ะ เหมือนเปโตร เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าทุกคนย่อมมีโอกาสผิดพลาดนะ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าเมื่อผิดพลาดแล้วจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ ดิฉันเชื่อว่าถ้ายูดาสตัดสินใจมีชีวิตอยู่ต่อนะคะ เขาอาจจะได้พบกับพระเยซูคริสต์หลังจากที่พระองค์เป็นขึ้นจากตายแล้ว พร้อมกับเปโตรนะคะ ยูดาสกับเปโตรคงนั่งอยู่ใกล้ๆกับพระเยซูด้วยกัน ดิฉันเชื่อว่าพระเยซูคงจะตรัส กับยูดาสว่า อย่าเสียใจเลย เราไม่ตำหนิเจ้า และหลังจากนี้ไป จงช่วยเปโตร เลี้ยงดูแกะของเราเถิด ดิฉันเชื่อว่าพระเยซูจะตรัสอย่างนี้กับยูดาส นะคะ ถ้ายูดาส มีชีวิตอยู่ต่อ ชีวิตของเขาอาจจะเกิดผลดีเป็นแบบอย่างให้กับอีกหลายๆคนที่ไม่ควรจะทำอย่างเขานะคะ เขาอาจจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อพระเจ้าและเพื่อผู้คนอื่นๆอีกมากมายก็ได้ นี่เป็นเรื่องราวของเปโตรและก็ยูดาสนะคะ คุณผู้ฟังที่ชีวิตของทั้งสองพบกับสถานการณ์ที่เลวร้ายเหมือนๆกัน แต่ยูดาสกลับเลือกที่จะจบชีวิต ไม่เหมือนกับเปโตรที่เลือกที่จะเปลี่ยนชีวิตและเดินต่อไป ดิฉันหวังว่าคงจะมี ตอนใดมุมใดที่เป็นประโยชน์แก่คุณผู้ฟังบ้างนะคะ ได้เป็นพระพรแก่คุณผู้ฟัง เราขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้คุณผู้ฟังนะคะได้มีประสบการณ์ดีๆกับพระเจ้าในทุกๆวันนะคะและขอให้ทุกและขอให้ทุกประสบการณ์เหล่านั้นเป็นเครื่องมือที่ช่วยเปลี่ยนเราเปลี่ยนคุณผู้ฟังเปลี่ยนดิฉันให้จำเริญขึ้นในพระเจ้าในทุกๆวันเช่นเดียวกัน แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ